สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ BoomTharis อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะเป็นเรื่องงามยามดีนะครับเราจะไป test รถกันนะครับซึ่งรถคันที่เราจะไป test คือคันนี้เลย All New KIA Carnival สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหพี่บูมพาไป test รถทั้งทีนี่ทำไมไม่ไป test รถสปอร์ตนะฮะพามา test รถครอบครัวแต่อยากจะบอกว่านี่ไม่ใช่รถครอบครัวธรรมดานะทุกคนรถคันนี้มันเป็นรถอเนกประสงค์คือในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียก segment นี้ว่า mini van แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมีคู่แข่งเท่าไหร่แล้วก็มันเป็นรถยนต์ สิบเอ็ด ที่นั่งขนคนก็ได้ขนของก็ได้ไปในเมืองก็ได้ไปต่างจังหวัดก็ได้ราคาค่าตัวของรถคันนี้อยู่ที่ประมาณสักสองล้านกว่าบาทนะครับซึ่งไม่ถูกเหมือนกันนะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะขับรถคันนี้นะฮะไปเขาใหญ่ระยะทางไปกลับก็ประมาณสักสี่ร้อยกิโลนะครับก็น่าจะทำให้เราตอบได้ว่าเรารู้สึกยังไงกับรถคันนี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ขับรถออกมาแล้วนะครับผมก็เลยรังสิตมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปแวะสตาร์บัคกันก่อนนะฮะก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าทำไมเราถึงทำคลิปนี้เนอะรถ KIA Carnival เนี่ยใน generation ที่แล้วเนี่ยทุกคนถือว่าเป็นรถที่สร้างชื่อเสียงให้กับ KIA ในประเทศไทยเลยแล้ววันนี้คือรุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ที่ปรับโฉมใหม่ล่าสุดแล้วแล้วก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งคันทั้งภายนอกและภายในเขาเปิดตัวเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมายอดจองใน motorshow ก็คือถล่มทลายมากๆรวมถึงว่าก่อนที่ KIA เขาจะติดต่อมาให้เราทำคอนเทนต์เนี้ยมีคนมาคุยกับผมประมาณแบบ สามสี่ คนแล้วอะว่าแบบเฮ้ยสนใจรถคันนี้อยากได้รถคันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแปลว่าคันนี้มันน่าจะมีอะไรที่มันพิเศษถึงมีคนสนใจมันเยอะขนาดนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อว่าคนดูในช่องเราเนี่ยน่าจะมีคนที่อยากรู้ว่าผมคิดยังไงกับรถคันนี้เราก็เลยขอทาง KIA ว่าเฮ้ยเราขอขับรถไปไกลๆหน่อยจะได้เอาประสบการณ์ที่ได้เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังนั่นเองซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพยายามแบบเล่าให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันว่าหลังจากที่เราได้ใช้รถคันนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างนะ โชว์ฟีเจอร์แรกเลยนะฮะ นี่จอดรถแล้วเอาหน้าเข้านะครับ ตัวกล้องมันจะขึ้นมาเตือนเลยว่าเดี๋ยวข้างหน้าจะมีสิ่งกีดขวางอยู่นะฮะแล้วก็เหลือพื้นที่ข้างหน้าเท่าไหร่
ปกติเราไม่เคยแบบจอดเอาหน้าเข้าได้เลยอะพี่
มีข้างๆด้วยอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าหนูกลัวชนข้างหน้าไงรถหนูข้างหน้าเตี้ยด้วย
เออ
พี่บูมขูดมาแล้วคลืด
แนะนำตัวละครก่อนนะฮะนี่ Lady Jane คนขับรถเย้ตบมือ แล้วก็คนนี้เอ่อธนันบอมบอมธนันแผนกเสบียงเสบียงเพียบ
คนบ้าอะไรวะเงาวันนี้มันด้วยไปไหนละดูดิ
อ้าว ก็ต้องมีน้ำซ่ากินระหว่างทางไง
ใช่ใช่
มันขนาดนี้แล้วอ่ะพี่
ใช่
ส่วนทางฝั่งนี้นี่คือบ๊อบบี้นะครับผมตากล้องและชัดตากล้องสวัสดีครับ แล้วก็น้องหมูนะฮะเป็นผู้จัดการโอเค เออโอเค โอเค แนะนำตัวละครคนที่เจ็ดนะฮะ นี่คือน้องไอซ์นะครับผมนี่เวลาถ่ายรถนี่เราต้องมีไอซ์ตลอด
สวัสดีครับ
เพราะว่าไอซ์นี่ชอบรถชอบเรื่องรถมาก
อ๋อ ใช่
KIA Carnival นี่เคยขับมาแล้วใช่ไหม
เคยขับตัวก่อนหน้านี้ แล้วก็เคยขับตัวโซลอนโตที่เป็น
อ่า
เอส ยู วีเป็นเครื่องยนต์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าโอเค
ก็เลยจะมาลองดูว่าอันนี้วันนี้จะเป็นยังไง
feeling เป็นยังไงเอ่อจะได้รู้กันนะ
ครับ
มาให้มาช่วย
อืม
test ซะหน่อยนะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกัน
ได้ครับ วันนี้เราจะไปเขาใหญ่กัน ที่ต้องไปเขาใหญ่เนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นถนนทั่วๆไปเนี่ยรถคันนี้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วกำลังเครื่องทุกอย่างมันถึงหมด
อ่า อ่า
แต่คือเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเรานั่งกันเจ็ดคนเนี่ย
เออ
ขึ้นเขาใหญ่เนี่ย
แล้ว
อัตราเร่งการขับขี่มันจะเป็นยังไง
ก่อนที่เราจะไป test รถเนี่ย เราจะไปแวะกินข้าวกันก่อน ร้านอาหารวันนี้คือร้าน
ร้านชื่อพรามสิบเก้า
พรามสิบเก้าแล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันที่นู่น โอเคครับ สิ่งแรกสุดที่อยากจะพูดถึงคือเบาะที่นั่งของรถคันนี้นะฮะ รถคันนี้มันเป็นรถยนต์ สิบเอ็ด ที่นั่งนะ คือจะมีเบาะโดยสารทั้งหมด สี่ แถวนะครับ ก็คือข้างหน้า สอง แล้วก็ สาม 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 เบาะที่นั่งแถวสุดท้ายเนี่ย ปกติมันจะเป็นพื้นที่เก็บของ เขาจะพับเอาไว้นะครับ ในเวลาที่ไม่ได้ใช้ เวลาที่จำเป็นจะต้องขนคนจริงๆ ก็ค่อยแบบดึงขึ้นมาอะไรอย่างนี้ ซึ่งรถคันนี้ถึงมันจะนั่งได้ สิบเอ็ด ที่นั่งก็จริง แต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ย ผมว่าประมาณสัก หกถึงแปด คนน่ะ น่าจะกำลังสบาย KIA Carnival Generation เนี้ยทุกคนเขามีการลดขนาดของห้องเครื่องลง แล้วก็เพิ่มความยาวฐานล้อ เพื่อให้พื้นที่โดยสารภายในเนี่ยมันกว้างขึ้น จุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมี legroom เหลือเยอะมาก เพราะว่าอย่างตอนนี้น้องเจนนั่งอยู่ในตำแหน่งคนขับเนอะแล้วน้องเจนเป็นคนตัวเล็กนิดนึง ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่นั่งตรงนี้เหลืออยู่ การที่มันมีพื้นที่ legroom เหลือแบบนี้มันทำให้เราสามารถดึง เบาะมาข้างหน้าเพื่อให้พื้นที่โดยสารข้างหลังอ่ะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นได้ด้วย แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าตัวเบาะเนี่ยมันจะสั้นหน่อยนะฮะ และอย่างผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ความยาวของต้นขาเนี่ยบางทีแบบมันจะเลยเบาะมา มันจะมีแบบช่องว่างตรงเนี้ยทำให้บางทีมันก็อาจจะยังเมื่อยเวลาที่แบบเราเดินทางในระยะทางไกลๆนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นๆนี่คือโอเคเลย headroom เหลือเยอะแยะ พื้นที่ด้านข้างก็เหลือเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเบาะที่ค่อนข้างโอเคทีเดียวนะครับ ส่วนที่นั่งแถวสามเป็นไงบ้างฮะตอนนี้
โอ้สบายอยู่เหมือนกันครับ
อืม
ขาตรง legroom ตรงนี้ก็เหลือเยอะขนาดพี่บูมถอยเบาะมาพอสมควรนะเนี่ย
อ่า
แต่ว่าพอดีผมอาจจะตัวใหญ่หน่อยมันรู้สึกว่าแบบ
มันถูกบีบ
มันติดไหล่ใช่มันเหมือนถูกบีบไปนิดนึงเงี้ย
อืม
ถ้าแบบว่าคนตัวเล็กกว่านี้หน่อยก็น่าจะสบายมากกว่านี้
อืม โอเคครับผม ส่วนเรื่องถัดมาที่อยากจะพูดนะคือพื้นที่เก็บของของรถคันนี้ ซึ่งมีเยอะมากนะครับ อย่างตรงกลางเนี่ย ถ้าเกิดพับลงมาตรงนี้ก็จะมีแบบพื้นที่วางของจุดหนึ่ง บางทีเราแบบเรากินขนมอะไรเงี้ยวางทิ้งไว้ตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นี่คือที่วางโทรศัพท์นะครับทุกคน ซึ่ง Work มากๆนะฮะ คือแบบบางทีเรานั่งรถไกลๆหรืออะไรเงี้ย เราไม่รู้จะวางมือถือไว้ตรงไหนอ่ะ เราก็จะแบบวางมันเสียบไว้ตรงนี้ได้ อย่างตรงกลางตรงนี้ก็มีที่วางมือถือได้อีกจุดหนึ่งเหมือนกัน ส่วนที่วางแก้ว รถคันนี้มีที่วางแก้วเยอะมากๆนะทุกคน ตรงนี้ก็มีสองจุด ตรงนี้ก็มีสองจุด คือแบบผมนั่งอยู่ตรงนี้ มีหนึ่ง สอง สาม รถคันนี้ทั้งคันนี้มีพื้นที่วางแก้วประมาณเกือบๆแบบสิบสองจุดได้เลย คือเยอะมากนะครับ ใช่ไหมพี่บอม
แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยของพี่บอม
อ๋ออันนี้ของพี่บอมเหรอ โอเค เออ
เฮ้ยว่าที่วางแก้วมันเยอะมากจริงๆคือ อย่างอย่างพี่บอมอย่างเงี้ยกินน้ำชาบ้างน้ำเปล่าบ้างมีโค้กด้วยไปด้วยกันพร้อมๆกันก็มีที่วางหมดเลย
อยากกินหลายๆอย่าง อ๋อ
เออ
คือคนเราที่ทำไมจะต้องกินน้ำหลายอย่างพร้อมกันนะ แต่ทำไมจะทำไม่ได้ใช่ไหมเออ
ใช่
รถคันนี้ก็สามารถทำให้เราทำได้อ่า
ใช่
แล้วก็รถคันนี้เขาจะมีซันรูฟมาให้ด้วยนะฮะ ในรุ่นตัวท็อป จะมีมาสองจุดเลย คือข้างหน้าจุดหนึ่งแล้วก็ข้างหลังอีกจุดหนึ่งนะครับ ทั้งสองจุดจะเป็นแบบเปิดด้วยไฟฟ้า เพียงแต่ว่าเวลาเราเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวเฉดสำหรับบังแดดเนี่ย มันจะต้องดึงมาปิดเองแบบ manual ใช้มือนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะเปิดไว้ก่อนเพื่อความสว่าง แล้วก็ระบบ Infotainment ของรถคันนี้คือใส่มาเต็มที่มากๆ เริ่มจากข้างหน้าเป็นไงฮะ บริเวณด้านหน้านะฮะ จะมีจอทัชสกรีนขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ววางอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนซึ่งจอใหญ่มากๆ แล้วก็มีความแบบ responsive มากๆ รู้สึกเหมือนกับใช้มือถือเลยนะฮะ ตัวจอนี้จะรองรับทั้งระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ข้างล่างตรงนี้มีที่เสียบ ยู เอส บี ถึง สาม จุดเลยนะฮะ ชาร์จมือถือได้ แล้วก็มี Qi Wireless Charging ด้วย เราสามารถเอามือถือเราที่รองรับ Wireless Charging เนี่ยวางไว้ตรงนี้ แล้วมันก็จะชาร์จได้เลยนะครับ แล้วตรงกลางเป็นไงบ้างครับ ส่วนที่นั่งแถวสองนะฮะเขาจะมีจอ แอล ซี ดี มาให้ สอง ชุด ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นระบบ Android สามารถต่อกับมือถือได้ ดู Netflix ดู YouTube ดู Twitch ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถต่อ Wi-Fi ได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือรถคันนี้เขามีโหมด Baby Shark ด้วยนะครับ เพราะว่าทาง KIA เนี่ยเขา partner กับ Pinkfong ซึ่งเป็นคนผลิต Baby Shark แล้วเขาจะมี Kids Stream นะฮะ กดปุ๊บ มันจะเข้าสู่โหมด Baby Shark กดดู Baby Shark เล่นเกม Baby Shark จากตรงนี้ได้เลย คุณพ่อคุณแม่นี่น่าจะถูกใจเลยนะฮะ ซื้อไว้ให้เด็กๆใช้ แล้วก็อีกนิดนึงนะฮะ ตรงบริเวณเบาะตรงนี้จะมีช่องสำหรับเสียบสาย ยู เอส บี ด้วยก็สามารถชาร์จมือถือตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วที่นั่งแถวสามเป็นไงบ้างฮะส่วนที่นั่งแถวสามนะฮะ ก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี อยู่ทางด้านข้างตรงนี้นะครับ ใช้ชาร์จมือถือได้เหมือนกัน ก็คือไม่ต้องไปง้อคนข้างหน้านะฮะ แม้ว่าจะนั่งด้านหลังก็สามารถชาร์จได้ โอ้โอ้โอเคครับผม เราเดินทางมาถึงร้านอาหารของเราแล้วนะฮะ ร้านอาหารพรามสิบเก้า ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกินสเต็กกันข้างในนะครับ ร้านนี้อร่อยมากินหลายรอบแล้ว ไป โอเคครับ ตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราแวะพักทานข้าวกันมานะฮะเราเปลี่ยนมาให้น้องไอซ์มาเป็นคนขับบ้างนะครับผมนี่
ใช่ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวให้ไอซ์เอ่อเล่าให้คนฟังดีกว่าว่าแบบเฮ้ยความรู้สึกในการขับนี่มันเป็นยังไงเพราะว่าไอซ์นี่น่าจะเก่งกว่าพี่บูมในการแบบ detect ความรู้สึกพวกนี้อ่า
โอเค ก็จริงๆแล้วนะตั้งแต่ขึ้นรถมาเลย
อืม
คือพอลุกขึ้นมานั่งเนี่ยรู้สึกว่ารถคันนี้มันมันเหมาะสำหรับคนขับมากๆอ่ะถ้าเป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งเนี่ยตั้งแต่ผมขับมาผมว่าคันนี้แม่งสบายสุดแล้วแล้วพอจังหวะที่ได้ใส่เกียร์แล้วก็เลื่อนรถออกไปเนี่ยช่วงล่างนี่คือนุ่มมากคือนั่งสบายแน่นอนผู้ใหญ่นี่สบายไม่มีบ่นแน่นอนอีกเรื่องนึงคือเรื่องอัตราเร่ง
อืม
ใช่ไหมอัตราเร่งเนี่ยคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยรถมันสองร้อยกว่าม้าแรงบิดสี่ร้อยกว่านิวตันมันจะลากรถสองตันกว่าเพราะว่าคนหกคนนี้เรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
อืม
คือตอนที่ผมขับคันอื่นบางคันเป็นเครื่อง สองพันห้า เครื่อง สองพันเจ็ด
อืม
ผมยังรู้สึกว่าอันเนี้ยเร่งได้ดีกว่า
อ๋อ
แล้วพอดู spec sheet จริงๆอ่ะมันก็เร็วที่สุดในกลุ่มทั้งหมดที่ขายในประเทศนี้เหมือนกัน
ใช่ รถคันนี้ใส่เครื่องยนต์เป็น สองจุดสอง
ใช่
ลิตรดีเซลเทอร์โบเครื่องรุ่นใหม่ของเขา
ใช่ คือจริงๆปรับจูนม้ามาได้ดีแล้วก็ตัวเกียร์แปด speed smooth มากเราแทบไม่รู้สึกเลยว่ารถมันเปลี่ยนเกียร์แปดเกียร์
อืม <laughs> ไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์ใช่
เออแล้วข้อดีของการที่มันมีแปดเกียร์คือมันประหยัดน้ำมันในจังหวะที่เราวิ่งด้วยความเร็วคงที่นานๆอ่ะ
อืม
มันจะใช้รอบต่ำมากๆเอ่อทำให้มันประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็อัตราเร่งดีด้วยแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ใช่
ตัวแป้นเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเกียร์ selector ที่เป็น
อ่า
knob เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คือขึ้นมาครั้งแรกเอาตรงๆจากใจไม่ค่อยถนัดแต่ผมรู้สึกว่าใช้ไปแล้วอะใช้ง่ายนะมันไม่ต้องมองละคือซ้ายสุดยังไงก็ R ขวาสุดยังไงก็
อืม อ่า
D ถ้าหมุนล็อกเดียวคือ
อ่าใช่
N
อ่าแล้วก็ตรงกลางคือ P อะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยเออตรงกลางคือ P แล้วก็หลังจากที่ขับไปเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว ตัวพวงมาลัยอ่ะในโหมด normal อ่ะมันเบาไปหน่อยนึงเห็นเจนขับมาก่อนหน้านี้ก็เจนบอกว่าพวงมาลัยเบามากผู้หญิงก็ขับสบายในเมืองถนนเล็กๆซอยแคบๆกับรถนี่มือเดียวอ่ะ
อืม ใช่ไม่ต้องออกแรงเยอะ เออ
เอารถทั้งคันนี้อยู่อ่ะแต่พอผมขับผมรู้สึกว่าอยากได้พวงมาลัยที่แน่นขึ้นนิดนึงก็เปลี่ยนเป็นสปอร์ตพวงมาลัยก็แน่นขึ้นชัดเจน
อืม
firm ขึ้นเข้าโค้งมั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยแล้วที่ความเร็วสูงๆอ่ะรถก็นิ่งมากพวงมาลัยนี่จับจับแบบมือเดียว
อืม อ่าใช่อันนี้อันนี้ก็จริงนะ
สบายๆ นิ่งมาก
อืมมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ภายในสวยนะเอาจริง
เออ
<laughs> ผมรู้สึกว่าเป็นเกียร์ที่ภายในดีถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้ว <laughs> วัสดุทุกอย่างเนี่ยจับเข้าไปนี่คือแน่นตับนะไม่มีกลวงเคาะไปอักทุกอันปุ่มทุกปุ่มที่กดเข้าไปเนี่ย
<laughs> อ่าไม่มีป๋องแปงไม่มีกองแกง
ไม่มีการขยับหรือดิ้นดิ้น feeling ของการกดปุ่มอ่ะมันแน่นอ่ะ
มันแท็กทาย <laughs> เอ
<laughs> ใช่เหมือน mechanical keyboard
อ แล้วก็ผมอยากจะเสริมเพิ่มเติมจากที่ไอซ์พูดนิดนึงนะฮะทุกคนว่าคือรถคันนี้มันยังมีระบบมีเทคโนโลยีอะไรเยอะมากเลยที่จะช่วยเหลือเราในการทำให้การขับแบบมันง่ายขึ้น อย่างอันแรกเลยที่แบบผมชอบมากแล้วผมก็มองหาในรถทุกคันเลยนะ คือ Cruise Control ซึ่งคันนี้มันจะเป็น Smart Cruise Control นะทุกคน นอกจากมันจะล็อกความเร็ว ไว้ที่จุดคงที่จุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันยังแปรผันความเร็วตามรถคันหน้าด้วย อย่างเช่น สมมุติว่าผมกำลังขับอยู่ที่ประมาณสักร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วกดเปิด Smart Cruise Control ปุ๊บ แล้วเราขับไปเจอรถคันหน้า ความเร็วอ่ะมันจะปรับให้เท่ากับรถคันหน้าโดยอัตโนมัติ แล้วมันจะเว้นระยะห่างให้ แล้วหลังจากรถคันหน้าเขาเร่งไป เราก็จะเร่งตามไปด้วย ยิ่งเวลาขับทางไกลๆอย่างเงี้ยมันจะมีอีกระบบหนึ่งคือระบบ Lane Keeping Assist คือรถมันจะช่วยควบคุมพวงมาลัยให้เราอยู่ในเลนของเรา แล้วก็สมมุติว่าเวลาบางทีเราเผลอไปกินเลนคันข้างๆเงี้ยรถมันจะดึงพวงมาลัยกลับมาให้เราโดยอัตโนมัติ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมี Safety Feature อื่นๆ อีกมากมายเลย คืออย่างเช่น เราจะเปลี่ยนเลน มันจะมีระบบช่วยเตือนเรามีไฟเตือนเราว่ามันจะมีรถมาข้างๆแล้วนะ อย่าเพิ่งออกไปตอนนี้ หรือเวลาเราจะถอยจอดอย่างเงี้ย แล้วมันดันไปเจอสิ่งกีดขวาง มีมอไซค์ตัดข้างหลังอะไรเงี้ย รถมันเบรกให้เราอัตโนมัติด้วย ที่สำคัญเลยคือรถคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เพราะว่ามันเป็นรถคันใหญ่ไง บางทีเราจะถอยจอดเราจะขยับอะไรเงี้ย เราไม่รู้ว่าตำแหน่งรถเราอยู่ตรงไหน เราก็จะมองเห็นจากกล้องของเราได้แบบรอบคันเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้การขับรถคันนี้มันสะดวกขึ้นมากนะครับ แล้วนอกจากนั้นมันยังมี safety feature มีเทคโนโลยีอะไรอีกมากมายเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วกัน คงไม่สามารถสาธิตได้ทั้งหมดเนอะแต่ลองไปศึกษากันเพิ่มดูนะครับ โอเคครับทุกคนเราก็ไปขับรถเล่นกันมานานเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เวลาใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะครับ เราอยู่กันที่คาเฟ่ที่มีชื่อว่าวิตินเขาใหญ่นะฮะ มาแวะกันเป็นที่สุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ มีอีกหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ได้พาทุกคนดูเลยนะครับ นั่นก็คือรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้ารถคันนี้นั่นเองนะฮะ คือรถคันนี้อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ มันเป็นรถ mini van เนอะดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นรถที่มีความยาวมากกว่ารถเก๋งทั่วๆไป ส่วนความสูงเนี่ยมันจะสูงกว่ารถเก๋งแต่ว่ามันจะเตี้ยกว่าพวกรถ พี พี วี เตี้ยกว่าพวกรถตู้ ดังนั้นความสามารถในการขับขี่มันก็จะดีกว่านิดนึงนะทุกคน แล้วก็มันมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ก็คือ Smart Power Sliding Door ก็คือประตูสองข้างเนี่ยมันเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าเนอะแต่ว่ามันมีฟีเจอร์พิเศษ คือเมื่อเราใส่กุญแจรถของเราไว้ในกระเป๋านะครับ เราเดินเข้ามาใกล้ๆปุ๊บ รถมันจะร้องปิ๊บปิ๊บ เสร็จปุ๊บ ประตูรถเนี่ยมันจะสไลด์เปิดโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มเลยนะฮะไม่ต้องเอาเท้าเตะไม่ต้องอะไรเลย อันนี้เหมือนกับว่าบางทีเราถือของมาหนักๆ ไม่มีมือที่จะเปิดรถนะฮะเราสามารถแบบยืนใกล้ๆปุ๊บรอให้ประตูมันเปิด แล้วประตูมันก็จะเปิดให้เราเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้กับทั้งประตูด้านข้าง แล้วก็ประตูด้านหลังเลยสำหรับประตูด้านหลังเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาด้วย คือนอกจากเปิดอัตโนมัติแล้วเนี่ยเมื่อเราเดินออกมาจากประตูเนี่ยมันจะปิดให้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับผมอ่าเขาเรียกว่า Away Auto Close นะครับ แล้วก็ไหนๆเราพามาดูพื้นที่ประตูท้ายแล้วเนี่ยอยากจะให้ดูพื้นที่เก็บของหลังรถนิดนึงนะคือด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เก็บของ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือเราวางกระเป๋าไว้นิดๆหน่อยๆนะครับความจริงมันมีบางส่วนที่เราหยิบออกไปแล้วนะฮะแต่ด้านหลังมันก็ใส่ของได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูตรงนี้คือเอากระเป๋ามาก่อน ชึบ คือที่นั่งแถวที่สี่นะครับซึ่งจะอยู่ด้านล่างตรงนี้มีสลักอันนึงแล้วก็ดึงขึ้นมาปุ๊บ อ่า เราก็จะเปิดที่นั่งแถวที่สี่ขึ้นมาได้แบบนี้นะครับในการใช้งานจริงเนี่ยที่นั่งแถวสองแถวสามจะต้องขยับไปข้างหน้าอีกนิดนึงเพื่อให้คนที่นั่งแถวสี่เนี่ยสามารถนั่งตรงนี้ได้แต่ว่าโดยปกติเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้แหละดังนั้นส่วนใหญ่มันจะเป็นพื้นที่เก็บของนะทุกคนแต่ว่าข้อดีของมันก็คือ ในเวลาที่เราไม่ใช้นะครับเราสามารถพับมันเรียบไปแบบนี้ได้เลยแล้วเราก็ยกของ ขึ้นมาเก็บ ตรงนี้นะครับและสุดท้ายนะฮะยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่อยากจะแสดงให้ดูนะครับทุกคนเป็นของเล่นของรถคันนี้นะฮะนั่นก็คือ Remote Engine Start นะครับซึ่งรถคันนี้เราสามารถสตาร์ทรถจากรีโมทโดยเราอยู่นอกตัวรถได้นะครับวิธีทำก็คือ ตรงรีโมทจะมีปุ่มอยู่นะฮะเรากดสตาร์ท ค้างไว้ แล้วเครื่องยนต์ก็จะติดนะครับอันนี้คือเขาดีไซน์เอาไว้เผื่อว่าบางทีเราอยากจะเดินมาที่รถแล้วรถเราจอดตากแดดอยู่เราอยากจะกดเปิดแอร์ให้รถก่อนนะครับหรือว่าเราอาจจะยังไม่อยากขึ้นรถแต่อยากกดให้คนอื่นผู้โดยสารคนอื่นขึ้นรถก่อนเราก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะครับผมอ่าก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สะดวกมากๆของรถคันนี้นะฮะ โอเคครับทุกคนเราก็ขับรถ test รถกันจนมืดค่ำเลยนะฮะ ตอนนี้ <laughs> ก็สุดท้ายเราจะต้องมาถามความรู้สึกของแต่ละคนเกี่ยวกับรถคันนี้กันซะหน่อยนะครับเริ่มจาก Lady Jane ดีกว่าคนขับคนแรกอ่าวันนี้เออ
เอาจริงๆคือตอนแรกที่เจนได้ยินว่าแบบเอ้ยวันเนี้ยเราจะไปลองรถ Kia อย่างเงี้ยคือเจนแบบ
อืม
no idea เลยเว้ยว่าแบบรถ Kia คืออะไรจริงๆเพราะเราไม่ใช่แบบคนติดตามรถเนาะ
อืม
ไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบพอรถมาส่งที่บ้านเราก็แบบเฮ้ยสวยว่ะพี่บูมรถสวยกว่าที่คิดแล้วสีก็คือสวยมากแบบเออชอบอะไรอย่างงี้แล้วพอเจนจะต้องเป็นคนขับคนแรกเนี่ยเจนก็คือป๊อตมากเลยแบบพี่บูมรถคันมันใหญ่มากนะเจนขับได้เหรอถามอยู่สามรอบพี่บูมก็ตอบว่า
อ่า อืม เออ เออ ได้สบายมาก
เออได้ได้ได้แหละเธอขับได้ก็เลยอ่ะลองลองก็ลองแล้วคือก็รู้สึกว่าแบบขับได้แบบขับง่ายมากๆเพราะว่า
เออ อืม
จอถนนมันแบบมันชัดมาก
จอจอถนนคืออะไรวะกระจกหน้ากระจกหน้ากระจกหน้าโอ้โห
กระจกหน้า
เออ
<laughs> คือมันชัดมากๆจริงๆมันกว้างแล้วแบบเหมือนพอเราขับอะเรารู้สึกแบบเรามั่นใจเพราะเราเห็นทุก
อืม
อืม
อย่างอะไรเงี้ยกระจกข้างก็ใหญ่
อืม ใหญ่
เออกระจกข้างใหญ่
อืมอืม
แล้วยิ่งแบบเวลาแบบจะถอยเอาท้ายเข้าจอดรถเอาหน้าเข้าอย่างเงี้ย
มีกล้องรอบคัน
กล้องมันแบบชัด
มันเห็นฟุตบาทข้างหน้าได้
อ่า
เออ
แบบโดยที่เราไม่ต้องชะเง้อไปดูอ่ะ
ใช
อ่าใช่ใช่
ก็คือจะแบบหมดปัญหาของผู้หญิงซุ่มซ่ามไป
อ่าโอเคก็คือผู้หญิงขับได้นั่นเอง
ใช่ เออถูกต้อง
ครับ
อ่าแล้วพี่บอมบ้างพี่บอม
ในฐานะที่พี่แบบนั่งมาตลอดทาง
<laughs> สุดยอด
ทำชอบที่เก็บของกับที่วางแก้วมาก
อ่า
จริง ๆ คือที่เก็บของมันแบบเหลือเฟือเหลือแบบเหลือเฟือจริงๆ
เออเออจริง เออ
เบาะที่ดูเหมือนแบบนั่งไม่ได้สบายมากนักอะ
รู้สึกดีกว่าที่คิด
ใช่ แล้วมันเหมาะกับความเป็นแบบเป็น
อืม
family เดินทางไปพร้อมๆกันยิ่งที่บ้านตอนนี้มีเด็กเล็กอยู่ด้วยใช่น้องเทียนก็สามารถแบบขึ้นรถมีแบบ
อืม น้องเทียนอะไรอย่างงี้ ขึ้นรถได้
built-in สำหรับ car seat ได้เลยใช่
มีแบบไอโซฟิกข้างล่างด้วย
มี Baby Shark ด้วยนะ
เออมี Baby Shark
ใช่
เทียนชอบแน่นอนอ่ะ
ด้วย
เออ
แล้วก็คือมัน
เออมันมีจอ
มันไปพร้อมกันได้ในคันเดียวเออ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้บ้างไอ้
ดีสำหรับผมอ่ะคือผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่พิเศษมากๆคันหนึ่งนะสำหรับผมคือในตลาดประเทศไทยอ่ะ segment นี้มีแค่เขาคันเดียวที่ทำตลาดอยู่ตอนนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เอออันอื่นคือรถตู้หรือไม่ก็รถเล็กลงไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่า driving performance การขับอ่ะมันดีกว่ารถ
อืม
สิบเอ็ด ที่นั่งทั้งหมดที่ผมเคยขับมาในตอนนี้นะ
อ่า
ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าอ่ะรุ่นนี้มันจะนุ่มนวลกว่า
อืม
อัตราเร่งก็ดีดีกว่าใกล้เคียงกันแหละเออแต่ว่าที่มันให้ให้หลักๆเลยอ่ะคือเรื่องของแบบเรื่องทัศนวิสัย
อืม
จอถนน
ทัศนวิสัย
เออ <laughs> มันช่วยให้เราขับได้ดีขึ้นปกติถ้าขับรถเร็วๆมันจะเป็นรถสปอร์ตเตี้ยๆมุดๆต่ำๆคันนี้มันก็สามารถให้
อืม อ่าใช่ น่า
feeling นั้นได้อยู่ซึ่งมันพิเศษตรงที่เนี่ยผมซึ่งเป็นคนขับรถค่อนข้างเร็ว
อืม รู้สึกก็
ก็ชอบแล้วเจนก็ยัง enjoy กับรถคันนี้ซึ่งมันเป็นรถคันเดียวกันอ่ะ
ก็ยัง enjoy กับรถคันนี้ได้ อืม
อืม
เออผมว่ามันก็พิเศษแล้วนะ
อืม
อืมในความรู้สึกผม
จากที่พี่บูมเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ารู้สึกว่ารถคันนี้มันเป็นรถอเนกประสงค์แล้วจากที่ฟังทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่าในสมาชิกครอบครัวของเราอ่ะแต่ละคนก็จะมี
อืม อืม
angle ที่กับชอบรถคันนี้ไม่เหมือนกันเนอะ
อืม
อืม
ดังนั้นมันเหมือนกับมันเป็นรถที่มีคันเดียวแล้วมันจบทางบ้านอ่ะ
ใช่คือทุกคนในบ้าน
จริง
เออ
แม่งจะชอบรถคันเนี้ย
แล้วก็
ส่วนใดไม่ก็ส่วนหนึ่งเออ
ใช่แล้วก็ไปพร้อมกันได้ทั้งคันนะครับผมอ่าซึ่งดังนั้นเนี่ยคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าสนใจมากๆอีกคันหนึ่งแล้วกันทุกคนนะครับ
อืม อืม
All New KIA Carnival สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ครับ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง KIA มากๆเลยนะฮะที่
ฮะ
มอบรถคันนี้มาให้เราลองขับในวันนี้แล้วก็ทำคอนเทนต์เอาประสบการณ์มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ
ครับ
ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนอีกไปลองรถคันไหนอีกต้องโปรดติดตามนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบ
บ๊ายบ
บ๊าย
าย
าย
บาย
สวัสดีครับ